ฐินสามัคคีเพื่อถวายปัจจัยเป็นวิหารทานนะคะ สร้างศาลาอเนกประสงค์และซุ้มประตูทางเข้าวัดบุญยวาทนิมิตรอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ พลตรีพรชัยนพรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 เป็นประธานในพิธีทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคี โดยนำคณะข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 32 และข้าราชการโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับพุทธศาสนิกชนคณะศรัทธาบ้านแม่ปางหมู่ที่ 4 ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ร่วมประกอบพิธีทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคีที่วัดบุญยวาทนิมิตรนะคะ เพื่อถวายปัจจัยเป็นวิหารทานค่ะ สร้างศาลาอเนกประสงค์และซุ้มประตูทางเข้าวัด เพื่อเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมในการทำกิจกรรมตามประเพณี ส่งเสริมพุทธศาสนาสืบต่อประเพณีกฐินทานค่ะ
สำหรับวัดบุญยวาทนิมิตรเป็นวัดที่มีอายุกว่า 100 ปี เดิมเป็นวัดร้าง ต่อมาเจ้าหลวงบุญยวาทวงศ์มานิต เจ้าผู้ครองเมืองลำปางได้บูรณะสร้างเป็นวัด โดยมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุองค์พระธาตุเจดีย์ไว้เพื่อสักการะบูชา และส่งต่อสืบทอดร่วมกันรักษาพุทธศาสนาไว้จวบจนปัจจุบันนี้ครับ